ที่จังหวัดพัทลุงค่ะเขาก็เตรียมจะจัดค่ายฝึกนักเรียนภาคฤดูร้อนเพื่อจะพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียนแล้วก็ได้ผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนออนไลน์ค่ะ นายชัดชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายวิสุทธธรรมแพทย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนำผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองเขตพื้นที่การศึกษาข้าราชการครูรวมแถลงข่าวการจัดค่ายฝึกนักเรียนภาคฤดูร้อน Summer Camp ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน หกห้า ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงสนับสนุนงบประมาณนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทเพื่อดำเนินกิจกรรมเข้าข่าย แปดแปด โรงเรียนค่ะรวมนักเรียน สองพันหกร้อย คนค่ะ
จากการสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็ส่งผลกระทบต่อการศึกษาทั้งครูนักเรียนก็ต้องสอนและก็เรียนแบบออนไลน์ส่งผลให้เกิดความเครียดค่ะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจบทเรียนแต่ก็ต้องทำการบ้านก็ยิ่งสร้างความกดดันแล้วก็ขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเรียนนะคะดังนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงก็เลยรวมกับภาคีเครือข่ายทางการศึกษาจัด Summer Camp ค่ะค่ายนักเรียนภาคฤดูร้อนขึ้นเพื่อพัฒนาเด็กให้มีศักยภาพสร้างโอกาสทางการศึกษาและก็ยังเป็นการช่วยให้เด็กเนี่ยผ่อนคลายจากการเรียนออนไลน์นะคะที่สำคัญค่ะยังช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองในการเลี้ยงดูบุตรหลานในช่วงปิดภาคเรียนอีกด้วยค่ะ